สวัสดีค่ะอยู่กับทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสาย3และลูกค้า Isuzu D-MAX 2020 นะจ๊ะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เลือกใช้จอตรงรุ่นแบบมีปุ่มด้านล่างนะคะ เลียนแบบ body เดิมเลยนะคะ ปุ่มตัวนี้ใช้งานได้จริงนะเร่งเสียงเบาเสียง ย้อนกลับรับสายต่างๆนะคะ ใช้งานได้เลย รุ่นนี้เป็นของแบรนด์ Cansen นะคะ ได้สเปคไปที่แรม4 ROM 64 นะคะ CPU 8 Core 2.0 2 CPU จ้า ปุ่มต่างๆใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวจอเนี่ยใช้งานลื่นไหลมากๆเลยนะคะ control พวงมาลัยใช้งานได้ตามปกติเลย เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ กดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บเหมือนเดิม อินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดนะคะ โดยตัวจอเนี่ยสามารถใช้งานกับตัวกล้องถอยเดิมโรงงานได้เลย หรือรุ่นที่ไม่มีมาก็สามารถเพิ่มกล้องถอยได้ หรือจะ add เป็นกล้องรอบคัน 360 องศาเข้าไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ support หมดเลย ระบบเสียงดีนะคะ DSP มีตัวปรับตั้งค่ามาให้กำลังขับดีจ้ะ การใช้งานก็เหมือนจอ Android ทั่วไปนะคะ มีแอปพลิเคชันต่างๆมาให้แบ่ง 2 จอได้โหลดเพิ่มเองได้ใน Play Store จ้า
ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับคำคืนที่ไร้ดวงดาวไฟดวงน้อยไม่
กดปุ่ม Next ที่ตรงปุ่ม control ที่มากับชุดจอก็ได้
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน
คันนี้เดิมมีจอมีกล้องถอยโรงงานมานะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เพิ่มชุด CAN bus ตรงรุ่นนะคะ เส้นถอยเลี้ยวตามพวงมาลัยนะจ๊ะ ดูอะไรอยู่ก็แล้วแต่ใส่เกียร์ถอยก็ตัดให้ออโต้เลย กลับเกียร์ปุ๊บกลับมาปั๊บนะคะ ใส่เกียร์ปุ๊บตัดปั๊บ รวดเร็วทันใจนะคะ ตัวประมวลผลดี ฟังก์ชันไหนก็ลื่นนะคะ
โปรดส่งยิ้มมาสักหน่อย
ลื่นไหลทุกฟังก์ชัน Isuzu D-MAX 2020 นะคะ ขึ้นไป Isuzu Mu X 2021 ขึ้นไป ใครอยากเปลี่ยนจอ Android แต่ชอบใน body เดิมนะคะ ก็จะมีจอ Android ตรงรุ่นสเปคนี้นะคะ ให้ได้เลือกนะจ๊ะ สวยงามมากๆเลยปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บนะจ๊ะโทนพวงมาลัยก็กดปุ๊บมาปั๊บเช่นเดียวกัน ไปทรัพย์เจริญประดับยนต์
กำลังนำทางไปยังทรัพย์เจริญประดับยนต์ ร้านแต่งรถ
นะตัวคำสั่งเสียงนะคะ ก็ใช้งานได้ แล้วก็ตอบสนองดีด้วยนะจ๊ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
แบ่งสองหน้าจอ ได้อยู่แล้ว นะคะ เปลี่ยนเพลง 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 ว้าวไหมล่ะ จอก็สวยใช้งานก็ลื่น เดอะมอลล์บางแค นะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คำสั่งเสียงก็ตอบสนองดี แป้นพิมพ์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ลื่นไหลอยู่แล้ว ลูกค้าก็สามารถล็อกอิน Play Store เข้าไปได้เลย โหลดแอปที่ชื่นชอบเพิ่มเติมได้ เพราะว่าได้ความจุไปเยอะด้วยนะคะตัวนี้ ค่ะ Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้นะ ทั้งแบบเสียบสายไร้สายเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย แอปดูทีวีก็มีลงไปให้ ชอบลุกทีวีหรือ AIS Play อะไรก็โหลดได้เลย TikTok Facebook โหลดมาเล่นได้เลยนะคะ
พบกันเช่นเคยนะคะกับพี่ตังกับน้องคุณนะคะ
ภาพสวยงามคมชัด
กับรายการที่ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดนั่นคือ
โอเคนะคะ วันนี้มาอัปเดตผลงานกันอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าเก่ามาติดตั้งไปหลายรายการแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตจอใหม่เบื่อจอเก่าเต็มทน
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะ เป็นพี่สาวที่รักของพี่ เป็นคนที่รักหมามากนางรักหมามาก
สวยถูกใจแน่นอนนะคะ ใช้งานลื่นไหลด้วย ไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ร้านเปิดบริการทุกวันเหมือนเดิมนะจ๊ะลูกค้า ช่วงท้ายก็ขอฝากร้านกันสักเล็กน้อย นอกจากจอ Android ที่มีให้เลือกหลากหลายสเปคหลากหลายราคาแล้วนะคะ ก็จะมีฟิล์มกรองแสงกล้องบันทึกที่ขายดีมากๆ จอเพดานเซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยกล้องบันทึกไฟหน้า LED ไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์ พับกระจกข้างออโต้ นะคะกันชน roll bar หาอะไรสอบถามกันได้นะจ๊ะ สินค้าหลากหลายเสริมแต่งรถประดับยนต์ต่างๆ เปิดบริการทุกวันจ้า ไปแล้วไปแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณครับ